สวัสดีครับ AISPLAY ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก BYD ซีไลออน 6 ลีก 1 นะครับ ไปกันที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ติดตามชมการแข่งขันระหว่างทีมนครราชสีมามาสด้า FC พบกับราชบุรี FC นะครับ ในส่วนของการบรรยายคู่นี้ครับอยู่กับคุณธรรมวัฒน์สนั่นนามและผมยุทธชัยจิรขวัญชัยครับ
สวัสดีครับ
ทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ ชุดสีส้มนะครับ บุกจากขวาไปซ้ายครับในช่วงครึ่งเวลาแรก มีตะจับไม่ดีครับ โดนเบียดเอาบอลกลับไป เนเกบา ยัดมาตรงนี้ธนวัฒน์ได้ซัดจังหวะยิงมีตัวมาบล็อกพอดีครับ
จับบอลแรกของธนวัฒน์ดีมากๆนะครับ
เป็นเกดิศักดิ์ครับ เปิดไปเสาไกลอ้าวบอลได้บอกโอ้โหได้หม่งด้วยครับ แต่ว่าโดนเหลี่ยมบางเกินไปครับกาเบรียลมูตอมโบ รัตศาสตร์ให้บลันเดา เวนเดลวิ่งหน้าตั้งควบมาแล้วแทงตัดตรงนี้แต่ว่าติดเจอร์ซี่เคอเรนแล้วก็เอาไปชนกันเองต้องระวังครับต้องระวังเอาโอ้โห ช็อตนี้เกือบไปก็กำพลออกมาพลาดนะครับ เวนเดลบลันเดา โยนมาลูกนี้ก็ติดทางมูตอมโบ อ้าวคอลีนาสก็ไปเล่นยาก สิทธิโชคได้ซัดลูกนี้บอลไปตรงตัวกำพลครับพอจะมีโอกาสบ้างครับบลันดาวเปิดลูกนี้มีตะขวางอ้าวพลิกมาได้มีตะจะล็อกเข้าซ้ายเอายังหมุนหาบอลเจอแต่ว่าเนเกบ้ามาจิ้มสกัดทำลายเจ้าอ้าวมีตะไปเอาคืนมาเข้าซ้ายซัดลูกนี้โอ้โห ตรงกรอบอีกแล้วครับบทจะได้นี่ได้2ได้ยิง2ทีติดเลยนะครับโคราช
ทั้งขวาและซ้ายของสิทธิโชคแล้วก็มิตาบอลพุ่งตรงกรอบน่ากลัวมากนะครับ
เวนเดลครับทุ่มกลับมาให้สิทธิโชคได้เปิดลูกนี้บอล ไปตกหลังประตูครับแม่เจตนาเหมือนจะยิงเลยครับสิทธิโชคพาโส โดนอัดซ้ายกระแทกขวาครับเดนิสดาเบเล่ ครับวิกตอร์มาติเนสให้ไปมิตะฝากมา สิทธิโชคแล้วได้ซ้ายลูกนี้ข้ามคานครับ แล้วผู้ตัดสินครับคุณสรายุทธจักรเงินนะครับเป่าจบการแข่งขัน 45 นาทีแรกครับ คอลีนาสยังไถขึ้นมา ให้มาโอ้เนเกบ้าพลิกลงมา2ตัวสวยเลยครับเอาครับ เนเกบ้ายังฝืนไปต่อสุดท้ายเอ้าบอลมาเข้าทางตัวใหม่ได้จริง 1-0 โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการเรียกว่าประเดิมสนามที่สุดยอดของเดนิลสันจูเนียร์ครับโอ้โหอยู่ในสนามนาทีเดียวแกทำประตูแรกให้กับต้นสังกัดได้เลยครับ
โอ้โหแล้วนี่สัมผัสแรกด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับบอลจากเนเกบ้าที่กระชากเลี้ยงเข้ามาแล้วจิ้มต่อมาให้ไม่ล้ำหน้านะครับโอ้ปล่อยบอลไหล แล้วก็เอี้ยวตัวแปรเข้าไปครับ ยิงไม่ได้ห่างตัวธนชัยสักเท่าไหร่แต่ว่าบอลมันเรียดนะครับธนชัยก็ ล้มลงไปไม่ทันครับ 1-0 ครับ
พิกตอร์มาร์ติเนสไปแย่งกลับมาครับบอลของอ้าวแต่ว่าดูความขยันครับ เดนิลสันลงมาล้วงบอลให้จักรพันธ์เห็นทางขวาครับ เนเกบ้าแล้วเจสซี่เคอร์แรนมาแล้วครับแต่ว่าเนเกบ้าซัดเองเลยครับลูกนี้โอ้โห บอลผ่านหน้าปากประตูไปครับไม่ตรงกรอบ จากที่ครึ่งแรกเนี่ยหน้าเป้าเนี่ยเป็นทาง เอ็นจีว่านะครับ เอาครับมีตัวเติมมาสวยจับแต่ว่าโอ้โหอ้าวยังได้จิ้มด้วยครับไม่ตรงกรอบแม่เจสซี่เคอร์แรนครับ จักรพันธ์ตักไปลูกนี้ได้โขกด้วยครับคอลีนัสแต่ว่าบอลตกพื้นเบาไปเข้ามือธนชัยหนูราชครับ แล้วตรงนี้เบียดครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับมีเหล็กไปเมเหล็กไปเบียดทางธนวัฒน์นะครับผู้ตัดสินปล่อย ครับบอลมาที่เวนเดลเลี้ยงจี้ยัดมาที่มีตะหักมาแล้วซ้ายของโอ้โห เดยันเมเล็กครับบอลไม่ตรงกรอบครับ เล่นกับเดเกบ้าจักรพันธ์คือโอ้โหพื้นที่เพียบแล้วครับเอาแล้วครับได้ตั้งป้อมเปิดแล้ว เจสซี่เคแลนยัดมาตรงนี้เดนิลสันปล่อยให้ธนวัฒน์ซัดเรียบร้อยครับ 2-0 ไปเลยครับโอ้โห เดนิลสันวันนี้ลงมาสำรองนี่ยิง1จ่าย1เลยนะครับ
ใช่ครับโอ้โหคือจุดเด่นของเขาคือการยิงไกลอยู่แล้วนะครับธนวัฒน์แล้วเจอวางเท้ายิงแบบนี้เนี่ยไม่ล้ำหน้านะครับจ่ายมาเดินสั้น แกจับบอลเนี่ยจริงๆจับอาจจะพยายามเล่นต่อแต่กลายเป็นดีว่าแตะตั้งให้กับทางธนวัฒน์วางเท้ายิงลูกนี้ไม่เหลือเลยครับ 2-0
ประตูนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นประตูปลดล็อกของราชบุรีเลยนะครับคือสบายใจขึ้นเยอะเลยครับนำ 1-0 มันยังมีลุ้นมีเสียวครับแต่พอ 2-0 ยิงตรงนี้ธนชัยล้มไม่ทันนะครับ ให้มาที่จักรพันธ์โอ้โหตัวเลือกเพียบเลยครับจักรพันธ์เลือกทางซ้ายครับเดนิลสันอาแล้วครับเดนิลสันได้ปั่นโค้งบอลไม่ตรงกรอบครับ
บอลน่าจะมีฉลับด้วยครับลงมาครึ่งหลังอาจจะไม่ได้มีบทบาทมากสักเท่าไหร่แต่ก็ยิง1จ่าย1แล้วกำลังจะลุ้นประตูที่2ของตัวเองครับ
แต่มุมจักรพันธ์ปั่นมาอย่างสกัดทิ้งไปได้ แล้วผู้ตัดสินครับคุณสลายุทธจักรเงินนะครับเป่านกหวีดยาวจบการแข่งขัน 90 นาทีครับ วันนี้เจ้าบ้านแพ้ครับนครราชสีมามาสด้า FC พาให้กับราชบุรี FC ไป0-2 ครับ
ราชบุรี3นัดมี7คะแนนตอนนี้แบบเรียลไทม์ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงของตารางแล้วนะครับ
สวัสดีการถ่ายทอดสดหมดเวลาแล้วครับเราสองคนนะครับคุณธรรมวัฒน์และผมยุทธชัยรวมถึงทีมงาน SP ทุกคนลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ